สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับ เป็นยังไงครับผม หลังจากช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาครับ แตกซวดๆ บันเทิงศิลป์ นำโดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วงหมอลำน้องใหม่ สุดยอดแฮงพี่น้อง สำหรับแตกซวดๆ บันเทิงศิลป์ครับ ได้สร้างความสนุกสนานให้กับ FC แฟนคลับเนาะ ช่วงที่ไลฟ์สดในช่วงเพิ่นไลฟ์สดในช่องพ่อกรรชัย พุทธศิลป์ครับ ยอดผู้ชมครับทะลุ 25,000 ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับผมเนาะ มื้อแรก แตกซวดๆ บันเทิงศิลป์ครับ ถือว่าสุดยอดแฮงพี่น้อง แล้วก็มาลัยปิดวงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าตอนนี้ก็ครึ่งล้านแล้วครับ สุดยอดอีหลีครับ สนุกอีหลีพี่น้องช่วงเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนจะได้เบิ่งไลฟ์สด แตกซวดๆ บันเทิงศิลป์นะ ม่วนอีหลีพี่น้องนะ ม่วนคักม่วนแน่ครับ ซึ่งก็มีน้องเบียร์เนาะ กับบ่าวเอก สร้างสีสันครับ ถือว่าขำจริงๆ พี่น้อง เบิ่งไปหัวเราะไปเนาะ ทั้งเสี่ยนนท์ ทั้งพ่อกรรชัยเนาะ แล้วก็หางเครื่องอีก ไปเป็นแม่แก้มอย่างนี้ แองกี้ หรือเป็นหมอนอิง รวมทั้งพ่ออาชิตะ <laughs> สุดยอดแฮงครับ ถือว่ามาสร้างความสนุกสนาน สร้างความบันเทิงให้กับ FC แฟนคลับนะ ได้ม่วนได้ซื่นกันในช่วงที่บ่มีงานเนาะครับ เพิ่นหยุดไป 3-4 มื้อนะ สุดยอดแฮง แล้วก็มื้อนี้ครับ คิวงานน้องอุ๋งอิ๋งก็ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นไปทำการแสดงที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มื้อนี้ครับ ช่วงตอนบ่ายๆ ก็ครับ ทำท่าฝนสิตกอยู่พี่น้อง หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งไปถึงก็ บัดนี้ก็ฝนก็เริ่มจางออกครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ปกติฝนศรีสะเกษตกเสมอครับ เมื่อคืนนี้ตกตั้งแต่ตี 2 จนฮอด 6 โมงเช้าพี่น้อง ฝนในจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้บ่ตก พี่น้องแปลกบ่ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่อำเภอภูสิงห์ แล้วก็หลังจากนั้นครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิไปทำการแสดงที่ห้างวิสโก้โฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ส่วนวันที่ 31 ก็เดินทางไปเล่นที่ปทุมธานี สนาม วันที่ 31 นะครับ ไปเล่นที่สนามกีฬาธูปะเตมีย์พี่น้อง ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ ช่วงปลายเดือนเนาะ ต้น เพิ่นก็สิช่วงปลายเดือนพฤษภาเพิ่นก็สิไปทัวร์ กทม. ครับ หลังจากนั้นค่อยสิกลับมาที่อีสานอีกทีหนึ่งพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ นี่คือความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับผม วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ครับ คายอ้อครับ ภาพยนตร์คายอ้อ เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศครับ <coughs> พี่น้องเอฟซีแฟนคลับก็อย่าลืมอย่าพลาดครับผม 17 กรกฎาคม ทุกโรงทั่วประเทศครับ ภาพยนตร์คายอ้อ เอา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ